สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบนะอยู่ที่ตรงนี้รีสอร์ทนะปรายารีสอร์ทอยู่ที่อำเภอเขาชะเมานะครับ แล้วก็วันนี้นะจากการที่นะพี่กบก็ทำคลิปนำเสนอสิ่งดีๆนะที่มีประโยชน์ในพื้นที่เขาชะเมามาตลอดนะวันนี้พี่กบอยากจะแนะนำนะครับว่าที่นี่นะครับมีรีสอร์ท บรรยากาศดีมากๆเลยเพื่อนๆครับลองหันไปทางนู้นนี่ครับ นะ สุดยอดมากเลย นะสวยมากๆเลยวิวที่นี่สวยมากนะเขาชะเมาจังหวัดระยองเนี่ยนะครับ เพื่อนๆครับคืออย่างนี้ฮะที่นี่นะผมจะพามาดูว่าที่ปรายารีสอร์ทเนี่ยนะครับ มีเขาเรียกว่า เป็นบ้านนะน็อกดาวน์เนี่ยที่เอามาเรียงรายอยู่ตรงนี้สวยงามมากเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะเดี๋ยวติดตามไปนะครับไปดูกัน นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่ รีสอร์ทนะครับแล้วก็เขาเอาบ้านน็อกดาวน์เนี่ยมาเป็นที่พัก นะเป็นที่พักเพื่อนๆลองดูนะดูตามนี้เลยครับ สวยมากๆนะครับคือบ้านน็อกดาวน์ที่นี่ครับ ก็ ที่รับผลิตนะและทำบ้านน็อกดาวน์ด้วยแล้วก็เป็นทำเอามาใช้ในรีสอร์ทของที่นี่นะครับก็คือลักษณะเป็นแบบนี้เพื่อนๆครับ นะสวยมากเลยนะที่นี่เขาจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับมีร้านกาแฟมุมกาแฟอยู่ทางนี้นะมุมกาแฟอยู่ทางนี้ สวยนะครับแล้วก็ มีบริการอาหารตามสั่งอะไรต่างๆ แล้วก็ นะครับมีสระว่ายน้ำนะครับจัดสวนหย่อมสวยงามครับ แต่สิ่งที่พี่กบอยากจะนำเสนอเนี่ยก็คือบ้านน็อกดาวน์ที่เขาผลิตที่นี่ ว่านะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูนะครับรายละเอียดเพื่อเพื่อนๆที่นะครับเป็นเจ้าของรีสอร์ทอยากจะได้ บ้านน็อกดาวน์ไปวางที่รีสอร์ทของตัวเองนะครับแล้วอยากจะได้แบบคลาสสิกสวยงามแบบนี้เพื่อนๆครับ ลองมาดูว่าบ้านน็อกดาวน์ที่เขากำลังผลิตนะ เป็นอย่างไรนะครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทหรือเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะฮะอยากได้สักหลังนะหลังสวยๆนะครับแล้วนะฮะเอาไปตั้งไว้เพื่อรองรับแขกไปใครมาเนี่ยเรานะครับให้เขาอยู่นะครับพักได้สวยงามเราเองจะพักเองก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศก็ได้นะเจ้าของสวนทุเรียนต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาผลิตนะฮะเขาทำบ้านเป็นอย่างไรนะฮะเรามาดูรายละเอียดกันนะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ ที่นี่นะครับ ถ้าเรา จัดแต่งออกมาให้สวยนะครับมันก็น่าอยู่นะเพื่อนๆครับ นี่ครับ ตรงนี้นะฮะจริงๆแล้วครับเริ่มจากการที่เขา ทำรีสอร์ทแล้วก็มีคนมาเห็นบรรยากาศของพื้นที่แล้วก็ตัวอาคารนะฮะสวยงามเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีคนมาสั่งให้ทำนะบ้านน็อคดาวน์นะเพื่อนครับดูนะฮะนี่หลังนี้ครับเพื่อนครับ นี่หลังนี้นะฮะโอ้หลังนี้คือสั่งผลิตเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าหน้ากว้าง6 เมตร
6 เมตรครับ
6 เมตร
ครับ
ส่วนลึกเนี่ยลึกเข้าไปประมาณ3 เมตรนะ3 เมตรแล้วก็ เขาก็จะมีห้องน้ำเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ฮะนี่เพื่อนๆครับ นี่ฮะกุญแจเนี่ยเขา2 ชั้นเลยนะมี2 ชั้นเลยชั้นเนี่ยแบบนี้ครับเนี่ยแล้วก็มี ชั้นนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของเนี่ยนะครับดูตรงนี้เขากันพวกน้ำสาดนะครับเวลาฝนตกเนี่ยตรงนี้กันน้ำนะครับได้นะครับแล้วกระจกเขาหนามากนะครับกระจกนะฮะ หนามากเดี๋ยวพวกก็ปิดตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับ มี ห้องน้ำในตัวนะครับเขาอาจจะทาสีอยู่นะฮะหลังนี้อาจจะยังไม่เรียบร้อยนะครับก็ยังไม่เรียบร้อยนะดูภายในก็เป็นอย่างนี้เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังอื่นต่อไปนะครับ โอ้ล็อกดีมากเลยนะฮะ นอกจากมีรูปทรงแบบแคปซูลแบบนี้แล้วครับแล้วก็จะมีแบบนี้ครับเป็นอีกแบบหนึ่งเพื่อนๆครับนี่ก็
สไตล์ loft ครับ
สไตล์แบบสไตล์ loft นะครับก็เป็นแบบที่นะฮะเหมาะสำหรับท่านที่ชอบคลาสสิกคลาสสิกนะแบบนี้อีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆครับ นี่ฮะ ลองมาดูนะ อ่ะตรงนี้เขาจะมีห้องน้ำใช่ไหม
ครับมิ
มีห้องน้ำในตัวเพื่อนๆครับ
ใช่ใช่ครับ
มีห้องน้ำในตัว นะฮะลองเข้าไปดูได้นะครับ ก็เนี่ยฮะเป็นทำเป็นห้องนอนเป็นสำนักงานได้นะฮะ ท่านที่ มีออฟฟิศต้องการออฟฟิศอะไรต่างๆนะครับพื้นที่ ไม่มากนักเนี่ยเป็นสำนักงานสำเร็จรูปเลยนะฮะสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะตอนนี้เขาก็กำลังผลิตหลายหลังเลยครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะครับ นี่คือนะครับ อยากจะนำเสนอนะเผื่อนะครับจริงๆแล้วการที่เรานะครับสร้างบ้านหลังหนึ่งนะมันจะมีเรื่องของบานปลายนะงบบานปลายครับเพื่อนๆไหนจะซื้อบางคนก็นะฮะหาอุปกรณ์อะไรครับหาเหล็กหาวัสดุอะไรต่างๆซื้อมา หาค่าแรงอีกนะครับค่าแรงช่างเสร็จแล้วพอทำเสร็จแล้วเหลือนะครับทิ้งนะครับบานปลายนะแต่ที่นี่นะครับเพื่อนๆครับ เราทำสำเร็จรูปเลยเราจบเลยครับอยากได้แบบไหนให้ช่างออกแบบนะครับ มาดูนะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะคือบรรยากาศเนี่ยเพื่อนๆครับบรรยากาศทั้งหมดเลยนะกำลังสร้างกันเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสร้างกันเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะนี่โครงสร้างต่างๆนะเพื่อนๆครับตอนนี้ นะ นี่งานเนี่ยฮะไม่ได้หยุดเลยนะเพื่อนๆไม่ได้หยุดเลยนะฮะงานเขามีตลอดเลยครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นี่วัสดุเนี่ยเพื่อนๆครับ ผมอยากให้ดูวัสดุแบบนี้ครับว่า ถ้าเรานะครับไม่ได้สั่งซื้อจำนวนมากๆเลยนะครับเราซื้อจำนวนน้อยเนี่ยมันก็แพงแต่ที่นี่เขาฮะเขาผลิตจำนวนมากๆเนี่ยเขาก็เลย ราคาเลยไม่แพงครับถ้าเราทำเองเรามาซื้อทำเป็นหลังเดียวอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายจะบานปลายหมดเลยเพื่อนๆแต่ที่นี่เขาทำจำนวนมากๆนะครับแล้วก็ช่างเนี่ยเป็นมืออาชีพเลยทุกคนมีนะมีความเฉพาะตัวความสามารถเฉพาะตัวเลยครับเพื่อนๆนี่เขากำลัง ผลิตอยู่นะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยเพื่อนๆเรามาดูนะครับ นี่นะครับเนี่ยช่างอยู่กันหลายคนเลย เนี่ยดูสิฮะสวยมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ยนะนี่ช่างอยู่เนี่ยกันเต็มเลยครับเนี่ยแต่ละคนก็มี
อืม
หน้าที่แบ่งหน้าที่กันทำตามความสามารถของแต่ละท่านครับเป็นไงบ้างทำอะไรอยู่ตอนนี้ครับ ตอนนี้ปูกระเบื้องเนี่ยดูสิฮะ
อืม
นี่นะฮะหลังนี้ใกล้เสร็จแล้วด้วยเดินไฟเดินอะไรเรียบร้อยแล้ว นะเพื่อนๆทางนี้ก็มีโครงขึ้นโครงอีกนะเพื่อนๆ ขึ้นโครงอีกนะเห็นไหมโครงรายละเอียดผมยังไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ แต่ให้ดูโดยภาพรวมๆนะครับที่นี่นะมีออเดอร์มาตลอดเลยครับเนื่องจากคุณภาพของงานเขาดีมากๆนะฝีมือนะครับดีนะครับแล้วก็ไม่แพงนะเพื่อนๆครับ อยู่ที่นะครับไซส์มาตรฐานอยู่ที่ 185,000 เท่านั้นเองนะครับ
อืม
ส่วนถ้าเกิดว่าเราต้องการนะครับ ออกแบบพิเศษอะไรต่างๆก็มาคุยกันนะครับว่าราคาเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆครับนี่ก็อีกหลังหนึ่งนะฮะเฉพาะที่เห็นอยู่เนี้ยประมาณเกือบ10หลังแล้วครับเพื่อนทางนู้นนะ
อืม
เกือบ10หลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นนะการตอบรับของลูกค้าที่นี่ดีมากๆเพื่อนๆครับ ก็วันนี้เลยอยากจะเอามาแบ่งปันนะครับให้กับเพื่อนๆที่เป็นนะเจ้าของรีสอร์ทอยากจะสร้างรีสอร์ทอยากจะมีสักหลังหนึ่งไว้รับแขกนะฮะในที่พักในบ้านของตัวเองนะครับหรือว่านะเพื่อนๆชาวเจ้าของสวนทุเรียนนะฮะวันนี้สวนทุเรียนเนี่ยกำลังโอเคมากเลยนะฮะใช้นะครับ บ้านสักหลังหนึ่งไว้สำหรับรับแขกในสวนของเราเองนะ นะครับเพราะนั้นเราไม่ต้องไปลงทุน จ้างช่างอะไรมาทำให้บานปลายที่นี่นะฮะสามารถส่งทั่วประเทศเลยครับเพื่อนๆครับอยู่ที่ไหนก็นะส่งได้นะครับเรื่องค่าส่งก็คิดนะต่างหากนะครับแต่ว่ายังไงก็ยังถูกกับที่อื่นนะครับถ้าเป็นที่อื่นหลัก 200,000 ขึ้นเลยไซส์พวกนี้นะฮะขนาดแบบนี้นะครับแต่ที่นี่นะครับมาตรฐานอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับเพื่อนๆครับท่านใดที่อยากจะ นะครับได้อย่างไรนะฮะติดต่อเบอร์โทรใต้คลิปของพี่กบนะครับ แล้วโทรเข้ามานะฮะรายละเอียดนะครับมาคุยกันนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เพื่อนๆครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ